สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่อง poommanee baandin สร้างบ้านดินเอง ด้วยงบไม่ถึงแสนค่ะบ้านดินสวยๆค่ะวันนี้แนะนำบ้านดินในสวนแม่เหน่งเองนะคะเป็นบ้านดินแปดเหลี่ยม ค่ะ อยู่ในสวนป่าบ้านดินเราค่ะอันนี้บ้านดินหลังนี้ ผ่านไป10 ปีค่ะยังไม่พังนะคะบ้านดินยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ก็ถ้าสร้างเองค่ะ ถูกแน่นอนค่ะงบนี้ไม่ถึงแสน ก็คือด้วยฐานราก แล้วก็เอาแข็งแรงไปเลยนะคะ อันนี้หลังคาก็วัสดุที่ใช้ในท้องตลาดนี่เป็นสังกะสีนะคะแต่บังเอิญอยู่ในสวนป่านะคะอยู่ในสวนบ้านเราก็ ด้วยโครงสร้างเขาจะสูงนะคะหลังคาจะสูงโปร่งไม่มีเพดานแล้วก็มีต้นไม้เยอะนะคะเราก็ใช้สังกะสีค่ะก็จบดีก็ไม่ร้อนเพราะว่าผนังดินเขาก็เย็นอยู่แล้วฮะ ทำบ้านดินก็ปลูกป่าไปด้วยค่ะทำเกษตรไปด้วยนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ก็มีอะไรก็กินในสวนป่าต้นไม้เราก็ไม้ป่าก็เก็บไว้ค่ะ ไม้ที่เราปลูกเพิ่มก็จะเป็นพวกไม้สักเป็นอะไรที่เอาไว้ใช้งานในสวนเป็นไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะบ้านดินหลังนี้ ก็จะอยู่ในบริเวณของสวน poommanee ค่ะจะมีบ้านดินหลายๆหลังค่ะอยู่ห่างๆกันนะคะ เลือกพื้นที่ในการก่อสร้างค่ะแบ่งโซนตรงไหนจะเป็นสวนตรงไหนจะปลูกไม้ยืนต้นอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเคค่ะนี่อันนี้เดินมาหลังบ้านนะเจอดอกข่าทุกๆคนเคยกินไหมคะดอกข่า เป็นพืชสมุนไพรนะคะอันนี้เราก็ปลูกไว้รอบๆหลังบ้านค่ะ
เด็ดค่ะยอดอ่อนๆงี้เลย
วันนี้ก็เด็ด ยอดดอกข่าอ่อนนะคะเดี๋ยวไปจิ้มน้ำพริก
นี่
พักเบรกนิดนึงเบรกเดินมาหลังบ้านเจอค่ะเลยก็เลยถ่าย
<laughs> ข่าด่าง นี่ค่ะ ยอนี่ไว้ได้นาน
เก็บดอกข่าให้ดูนะคะต้นข่าค่ะเขาจะปลูกไว้ด้านหลังบ้านบ้านดินนะ
นี่ก็กินเป็นสมุนไพรได้เหมือนกันนะคะ
แปดเหลี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ได้นะคะสร้างบ้านดินสร้างเองค่ะปลูกผักปลูกไม้กินไปไม้ใช้งานนะคะแม่เหน่งก็
บ้านดินนะบ้านดิน
อยากให้สร้างนะคะถ้าสร้างเองบางคนก็จะจ้างก็แพงค่าแรงแม่เหน่งเคยบอกหลายคลิปแล้วนะคะแต่จะสร้างเองนะถูกแน่ลองดูนะคะมีอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับแม่เหน่งได้นะคะบ้านดิน สรุปนะคะสร้างบ้านสร้างด้วยงบน้อยสร้างเองนะคะทุกวันนี้ใครก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะคะก็มาทำสวนปลูกผักปลูกอะไรไปก็เราสร้างบ้านดินก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะบ้านดินเป็นบ้านทางเลือกสร้างเองก็วางแผนนะคะ ฐานรากหลังคาจะเอาแบบไหนเอาเท่าที่งบเรามีฮะเรามีงบเท่าไหร่ก็ค่อยๆลงไปนะคะแต่หลังเนี้ยค่ะถ้าสร้างก็สร้างเองอะ ไม่เกินแสนแน่นอนค่ะ งบเนี้ยค่ะถ้าเอาให้เป็นไอเดียนะคะดูคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างบ้านดินในช่องแม่เหน่งได้นะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ